ช่างต้น ทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอูช่างต้นทาทาชลบุรีนะวันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะทาทาดีเซล สองจุดสอง นะเบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งอาการหนึ่งเบรกติดนะเบรกหลังติดเคยไปทำมาแล้วนะแล้วก็ อ่าเบรกมีเสียงดังแล้วก็คลัตช์มีเสียงดังนะเวลาติดเครื่อง อ่าเราไม่เหยียบคลัตช์มันจะมีเสียงดังก้าแก๊กแก๊กนะถ้าเกิดเหยียบมันจะหายนะฮะ อ่าเบื้องต้นนะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมายกดูกันก่อนนะว่าเป็นอะไร อ่าเดี๋ยวมาติดเครื่องดูก่อนนะ อ่ามีเสียงมีเสียงดังนี่นะ ดังกาวๆนะ เหยียบคลัตช์ อ่าเงียบ ปล่อย อ่าประมาณนี้นะฮะคลัตช์ อ่าเรื่องเบรกนะมาดู เบรกติดนะเดี๋ยวต้องรื้อดูว่าเป็นอะไรนะเนี่ยอ่าข้างนี้นะ อ่าเบรกติด อ่ามาดูแม่ปั๊มเบรกนะ ตายสนิท อ่ามาดูข้างขวา เรียบร้อย แม่ปั๊มเบรกหลังตายไม่ทำงานนะ อันหน้าแปลนรั่วนะอันนี้ก็ เดี๋ยวซีลหน้าแปลนใหม่ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายด้วยนะ อ่าหลังจากยกชุดคลัตช์ออกมาดูแล้วนะมาดู ผ้าคลัตช์แปลงมานะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ของมันนะนะ ผ้าคลัตช์ใช้ไม่ได้ ตัวหน้ากินไม่เต็ม ก็นี่ จาน กดเสียไปแล้วนะเป็นกระจกไปเลยมันแผลบเลย แล้วก็ลูกปืนกดคลัตช์ เอามาดูไฟวีนนะต้องเปลี่ยนนะแม่ ใช้ไม่ได้นะ เป็นกระจกเลย อ่าใช้ไม่ได้นะเสีย แล้วก็มีลูกปืนปลายเกียร์ตัวหนึ่ง อะไรที่อะไรที่จะเปลี่ยนนะก็มีผ้าคลัตช์ จานกดแล้วก็ไฟวีนนะไฟวีนมือสองลูกปืนกดคลัตช์อ่าแล้วลูกปืนปลายเกียร์แม่ปั๊มเบรกหลังสองตัว ตามนี้นะ หลังจากประกอบเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะยกคลัตช์เข้าไปเสร็จแก้ไขเบรกแก้ไขเฟืองท้ายถ่ายน้ำมันเกียร์นะฮะเสร็จแล้วนะมาติดเครื่องดูกันนะ อ่า เสียงหายไปแล้วนะครับ แล้วก็คลัตช์จากแข็งๆตอนนี้คลัตช์นิ่มแล้ว อ่าเดี๋ยวเราไปลองวิ่ง test กันดูนะ อ่าทดสอบวิ่งดูนะ คลัตช์นิ่มกว่าเดิมเยอะนะ อ่า เอแล้วก็เบรกนะฮะ กดเบรกนี่อยู่เลย อ่า เบรก อยู่แน่นๆเลย สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ก็แก้ปัญหาคลัตช์แข็งอ่าคลัตช์มีเสียงดังนะแล้วก็เบรกนะเบรกไม่อยู่นะเบรกไหลๆหน่วงๆนะอันนี้จัดการให้เรียบร้อยนะก็จะมีชุดผ้าคลัตช์นะจานกดพร้อมฟายวีลนะอ่าแล้วก็เรื่องเบรกก็คือจะเป็นแม่ปั๊มเบรกหลังนะสองข้างนะ จบสวยๆไปเลยนะสำหรับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะกับอูช่างต้นทาทาชลบุรี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ